สวัสดีครับ ทุกวันนี้ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับคำที่อยากจะนำเสนอในวันนี้คือคำว่า doomscrolling นะฮะ ทุกคนเคยได้ยินไหมครับ ซึ่งจริงๆ แล้วผมคิดว่าในครั้งหนึ่งเนี่ยทุกคนก็ต้องเคยทำแบบนี้นะครับ ที่บอกว่าวันนี้กะจะนอนเร็ว ตีหนึ่งก็แล้ว ตีสองก็แล้ว ตีสามก็แล้วไถดูฟีดไปเรื่อยๆนะครับไถไปไถไปนะครับ ก็เจอแต่ข่าวหดหู่นะครับ วิกฤตทั่วโลกแผ่นดินไหวดราม่าคำพยากรณ์ต่างๆนะฮะดูแล้วก็จิตตกเข้าไปใหญ่นอนไม่หลับเลยนะฮะลักษณะอาการแบบนี้ครับเขาเรียกว่า doomscrolling ครับ ส่วนการใช้ใช้ยังไงมาดูประโยคนี้นะครับ After doomscrolling for hours, I felt anxiety overload and couldn't focus on anything. หลังจากถ่ายข่าวร้ายมาหลายชั่วโมง ฉันรู้สึกวิตกกังวลเกินจะรับไหว และไม่สามารถโฟกัสกับอะไรได้เลย ทีนี้เรามาลองเช็คตัวเองกันดีกว่าครับ เคยไหมที่เลื่อนอ่านข่าวโซเชียลไม่หยุดทั้งที่รู้สึกเครียดครับ เคยไหมที่อ่านไปเรื่อยๆแล้วไม่รู้ตัวเลยว่าใช้เวลาไปนานแค่ไหนกับหน้าจอครับ เคยไหมที่เมื่ออ่านข่าวเหล่านั้นนะครับ รู้สึกหมดหวังโกรธหรือวิตกกังวลกับสิ่งที่อ่านครับ จริงๆ แล้วอยากจะไถเพื่อแบบคลายเครียด แต่ว่ายิ่งไถยิ่งเครียดยิ่งหนักใจเคยไหมครับ ถ้าเคยตามเหล่านี้นะครับ ก็คือการ doomscrolling นั่นเองครับ จริงๆ แล้วในโซเชียลเนี่ยมันก็มีหลายอย่างให้เราเสพนะครับ จะเป็นข่าวดีข่าวร้ายอะไรก็ตามนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราจะไปติดอยู่ในคอนเทนต์ที่มันมีแต่เรื่องดราม่าเรื่องเครียดนะครับ ก็ทำให้เราหดหู่ได้เหมือนกันนะครับ วิธีการแก้ไขก็ไม่ยากเลยครับ หันมาดูแลตัวเองครับ แล้วก็วางมือถือสักพัก แล้วก็ออกไปหากิจกรรมอื่นทำบ้างนะครับ จะได้หลุดออกจากวังวนของการ doomscrolling นี่ครับผม